โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกม Bed War กันอีกเช่นเคยนะครับผมมา เริ่มได้นะ โอเค ไปเพื่อน ลุยกันได้เลยอันนี้ การเตียงกันเลยอันดับแรก เอาเพื่อน อย่าตัดหน้าสิปะโถ บล็อกไม่พอแป๊บนึงนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคแล้วก็ปึ๊บ โอเค ต้องแลกบันไดด้วยมันเฮ้ย ชิบหายแล้วได้บวกชัวร์ๆคนดู เตียงพังแน่เลยจังหวะนี้ เตียงน่าจะพังนะฮะดูทรงละ โอ้โห เตียง สู้ๆเพื่อน ได้หนึ่งคิว ได้หนึ่งคิวอยู่ได้อยู่นะ โอเค ดีนะผมกันเตียงก่อน โอ้โหแล้วเพื่อนมึงแย่งกูเลยนะ แล้วแย่งผมหมดเลยพี่ ให้ผมฟาร์มบ้างสิ แลกบล็อกไม่ได้อีกอะ เอาบันไดบันไดเท่าไหร่วะคุณดู เสียร่อนเองอะ แลกมา4-5 รออะไร โอเค แล้วก็ มีไม้บันไดเหรอวะ โอเคอย่างนั้นมันก็ต้องขุดบันไดก่อนนะอะ มีข้างบนด้วยอ่ะมา มึงจะมามึงก็มาอ่ะ รอมึงอยู่เพื่อนกูรอมึงอยู่ ว่าไง ว่าไง ต่อไป ปึ๊บปึ๊บ ว่าไง เอาสีอะไรพังเนี่ยเอา เรียบร้อยเอามันก็ร่วงนะ มันตายอยู่แล้วมันร่วงไปขนาดนั้นเรียบร้อยนะฮะ ปึ๊บโอเคมันจะไปเก็บเพชร อ้าวสีน้ำเงิน สีน้ำเงินไปบุกสีเขียวสวยงาม พังให้ได้นะเพื่อน พังให้ได้โอ้โหแม่งพังเม็ดอ้าวสวยงาม สวยงามมาก สวยงามมากเพื่อน ทำได้โคตรดีโอ้ยจะตก โอ้ยเดินแต่ละทีผมเสียวมากคนดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมึงเห็นอะไรไหมนะเฮ้ย มึงเห็นอะไรไหม อัพเกาะเลยอัพเกาะเลย เกาะ สู้เลยเพื่อน ไปบวกมัน มันอยู่ไหนวะ เอาข้างบนเอาตายเอ้ยเอ้ยมันเป็นศพอย่างนี้เลยเหรอ คืออะไรวะ มันเป็นศพแบบนอนอะ มีคนมาอีกปะเนี่ยเฮ้ย โอเค เกาะผมบางมากเดี๋ยวนะ เกาะบางเกิน โอเค พามหน่อยแล้วกันนะ โอเคปึ๊บ บล็อกก็ไม่มีอีกอะ ไม่มีเลยตอนนี้ ปึ๊บ โอเค ฟาร์มมาก่อนแล้วก็เฮ้ยใครมาเพื่อนนะ ตกใจหมดเลยเพื่อน ขอเกาะก่อนแล้วกันนะขอดู11ก้อนอีกก้อนหนึ่ง ทำก้อนเลยก่อน เพื่อความถึก ปึ๊บแล้วก็ pickaxe แล้วก็อะไรอีกดี ใครมาหรือเปล่า ปึ๊บ เหมือนเพื่อนเราจะไปบุกแล้วนะตอนนี้เพื่อนเราโหดมากตอนนี้ พังเตียงสีเขียวได้ด้วยนะฮะ โอเคได้อยู่กับเพื่อนดีก็อย่างนี้แหละฮะ ปึ๊บว่าไง ว่าไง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  โอเค อ้าวอ้าวยังไง ยังไงจะตายนั่นน่ะจะตายนั่นน่ะ โอเคสีแดงตายนะฮะ ปึ๊บ แลกกับเพื่อนเรานะเมื่อกี้ โอเค ก้อนนี้ก็กลับได้เลยนะฮะ ไม่อยากโลภมากเดี๋ยวลาภหายนะฮะไม่ใช่อะไร ไปเลยเพื่อน ปึ๊บ ไปก้อนหนึ่งก็เอานะฮะ ดีกว่าไม่ได้โอเค ไปเก็บเพชรต่อเลยจังหวะนี้ จะว่าไป ฮึบ ยังไงดี ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ไป เก็บเพชรเก็บเพชรเก็บเพชร โอเคก็กี่ก้อนเนี่ย6ก้อนเอ้าเตียงพังเลยนะ เตียงละพังแล้วสีอะไรพังสีแดงเหรอ สีแดงจะพังเตียงเรานะเหมือนสีแดงจะพังนะ น่าจะใช่ ผมเสียวมากแต่ละที มาสิโอ้ไอเวนเอ้ย ชิบหายแล้ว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  มันทำอะไรของมันวะเฮ้ย อัปเกรดอะไรเพื่อนได้นะอัพไปก่อนอัพไปก่อนอัพก่อนอัพก่อน เพื่อทีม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 โอ้ตาย อย่างนั้นก็อัพทันหรอวะ ทำเพื่อทีมได้อยู่ก่อนตาย <sighs> ไม่มีใครเฝ้าฐานนะ โอเคสู้ๆเพื่อนเหลือคนเดียวชิบหายแล้วเพื่อนกู <laughs> เหลือคนเดียวนะฮะสู้ๆเพื่อนฉันอัพให้นายเท่าที่ฉันทำได้แล้วนะอัพแท็บอัพอะไรพวกนี้ เพื่อนอยู่ฐานสีอะไรเนี่ยสีเหลืองโอเค ไอ้แดงนี่มันร้ายจริงๆเตียงมันก็พังแล้วด้วย เตียงพังกันทุกสีนะตอนนี้1 1 1โอเคเหลือทีมละ1คนนะฮะไปเพื่อนสู้ๆฉันว่านายทำได้เพื่อน ไป เหลือทีมละ1คนนะฮะตอนนี้ สีโอ้สีเขียวตายไหมน่ะสีเขียวตายเรียบร้อย เพื่อนมีหวังชนะอยู่นะเพื่อน เพื่อนเราน่าจะชนะได้นะคนดู เป็นกำลังใจให้ทีมเราด้วยนะฮะตอนนี้ เหลือแค่1คน สู้มันเพื่อน ฆ่ามันให้ได้ไป มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างเพื่อนตรงกลาง โอเคค่อยๆเหมือนเพื่อนเราจะสังเกตการอยู่ ข้างล่างเลยเพื่อน ตรงไหนเอ่ย มันล่องหนนะ มันล่องหนเห็นไหมเพื่อนมันล่องหน มันล่องหนยังไงมันมาละ อย่าตกนะเพื่อนอย่าตก โอ้เสียดายมันล่องหน เพื่อนเราชนะได้นะเมื่อกี้ถ้าเกิดเป็นแบบไม่ล่องหนอะ โอ้ GGS GG 55ด้วยมันขำมันขำ มันเยาะเย้ยนะมันขำนะ โอ้ มันล่องหน สเต็ปล่องหนนี่มันแบบ น่าหมั่นไส้จริงๆนะฮะ มันได้เปรียบอะมันล่องหนอะ ต่อให้จะเห็นดาบก็เถอะแต่ว่าแบบมันสังเกตยากอะ โอเคมา เริ่มได้ เริ่มได้ปึ๊บโอเคเอฟเฟกต์มาด่านเดิมเหรอเฮ้ย เอาชิบหายด่านเดิม เอ้าได้เล่นด่านเดิมเฉยเดี๋ยวนะ คืออะไรวะเนี่ย ผมละงง โอเคฟาร์มหน่อยขอฟาร์มด้วยเพื่อน ขอฟาร์มด้วย กล่องมีของไหมไม่มีไม่แชร์กันเลยหรือ โอเค ฟาร์มมานะฮะ เตียงอย่าเพิ่งพังนะเว้ยอย่าเพิ่งมีใครมานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรตกใจ อย่านะ โอเค ขออยู่แบบดีๆก่อนนะตอนนี้อย่าเพิ่งมีใครมานะ จะเร็วเกินไปนะบางที โอเคเราก็ต้องคอยสังเกตโอ้โหเพื่อน ยืนอะไรรับๆล่อๆปะโถตกใจ ต่อให้ไม่สุดอีกแล้วอย่างเกลียดเลย อ้าวสีเขียวพัง เอาตายหมดทีมเอาสีเขียวเดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บสีอะไรพังว่าสีแดง สีแดงเอาเรื่องนะสีแดง หนึ่งก้อน แอปเปิลทองเลยได้บวกแน่ข้างบน ถ้ามีคนนะ ขอให้ไม่มีคนเถอะ โอเคกลับละ กลับละ ฮึบโอเค ไปกันเลย ฮึบ ใครมันเล่นลูกไฟวะเนี่ยเฮ้ย โอเค3ก้อนเลยเหรอนึกว่า2เดี๋ยวนะ ถือว่าทำได้ดี ปึ๊บ ถ้าผมแลกมาเกินเดี๋ยวนะ ปึ๊บเก็บไว้ ปึ๊บ อ้าวเตียงอะไรพังอีกอ้าวสีแดงพังเหรอ พังโดยสีเหลืองอ้าวทีมเราดีว่า เพื่อนทำเป็นโหดมากเดี๋ยวนะ เพื่อนเราทำเป็นโหดมากนะฮะถือว่าดีเพื่อน การมาให้หมด 2-1 ไม่ต้องฟาร์มกันทีนี้มึงเอ้ยกูฟาร์มเอง ฮึบโอ้ my god เจ็บ โอเค3ก้อนเลยเหรอเฮ้ยทำไมมันได้ทีละ3เลยวะ มันเกิดทีละ2อันพร้อมกันเหรอ ฮึบ โอเค ปึ๊บ มา ชุดเพชรละทีนี้ไปเพื่อนฉันพร้อมบวกกับพวกนายแล้วตอนนี้ ไป2รอบได้ชุดเพชรเลย เพื่อนงงเลยทีนี้ <laughs> ไปเอามาจากไหนโอ้มีคนออกแน่เลยทีมผมนั่นไง ของกูเด้งเข้าตัวเยอะขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลย my god ธนูเลย เฮ้ย โอ้ตกใจเพื่อนอย่ามาแบบอย่างนี้ดิ โอเคทอง8ทำลูกธนูสิฮะรออะไร โกเลมเลย ทำไม มันดูแบบบางๆจังวะเดี๋ยวนะ ดูบางมากนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เพื่อนเราทำเป็นโหดเกินบางทีนะฮะ ผมกลัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> โหดเกินเพื่อน โกเลมมีตัวหนึ่ง อยากไปบวกมากตอนนี้เพื่อน ขอไปบวกด้วยได้ไหม แอปเปิลทองยังไม่มีอ่ะไม่เป็นไร สมุนก็ได้อ่ะ เอารวมก็ดิ โอเค โอเคไป พร้อมละ โอเคไปเพื่อน ฉันพร้อมแล้วต่อให้บล็อกจะมีไม่เยอะก็เถอะ แต่ภาวนาขอให้พอ ไปหาเพื่อนสิฮะรออะไร อยู่คนเดียวก็อันตรายนะบางที ไป โอ้โหแล้วเพื่อนกูเดี๋ยวนะ เพื่อนเราสีแดงมันเหลือหนึ่งเองนะเพื่อนแม่งเอาจนสุดแต่เพื่อนเราอะดูดิ โหดเกินเพื่อนบางที ผมกลัวเพื่อนตัวเองนะฮะตอนนี้ แลกบล็อกหน่อย เอาแลกดิ โอเคมา แลกบล็อกทองหน่อยได้ไหม สักนิดนึง ขอบคุณครับสมุนมา ไป โหแม่งเร็วมากเพื่อนเรา เร็วเกินบางที ผมกลัวตก เอาเพื่อนเอาเพื่อนผมตายเดี๋ยวนะ โอ้โหชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง มาดิ กูมีธนูอะมาดิ มาดิ มาดิหนึ่งดอก ยังไง กล้ามาหรือเปล่าล่ะ ฟาร์ม จะมาเหรอ ยังจะมาเหรออีกยังจะกล้ามาอีกเหรอ ยังจะกล้ามาอีกเหรอ มันเหมือนมันต้องการนะฮะอันนี้ไอเนี้ย โอเคเพื่อนบุกไป บุกไปสวยโอ้โดนด้วยนะฮะ โดนด้วยสวยฆ่ามันทั้งหมดทีมเดี๋ยวฮะรออะไร ฆ่าให้มันทั้งหมดทีมเอาเตียงแล้วก็พังนี่หว่าชิบหายแล้วไม่เป็นไร เรามี3มันมี2ชนะได้อยู่แล้วเพื่อน อ๋อฮิวพูหรืออะไร ไม่จำเป็นนะ อย่างนี้ไปก็ได้อะ ฮิวพู ไปได้กับฐาน ยังไงดีลูกไฟแล้วกันนะ จำเป็นต้องใช้ เผื่อไว้ แอปเปิลทองสักลูกหนึ่งแล้วก็ ยังไงดีบล็อกแล้วกัน ป่ะ เพื่อนเราโหดมากตอนนี้สวยงามสุดๆนะฮะผมก็ถือว่าได้ support เพื่อนอยู่นะ ด้วยการยิงธนูนะฮะ ฮึบโอ้เจ็บ เจ็บ โอเคไปกลางก็กินแอปเปิลทองเลย จะบอกตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะ มันอยู่โอ้มันเหลือหนึ่งคนเองชนะแล้วตอนนี้ผมชนะแล้วคนดู มันอยู่ฐานเราแน่นอนเลยใช่ไหม อยู่ฐานเราหรือเปล่า หรือเปล่า มันอยู่ไหนวะ ฮะมันแอบเหรอ อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ล่องหนมาอีกด้วยเฮ้ย มันอยู่ไหนวะ เหลือคนเดียวอะเพื่อนหามันดิ มันอยู่ไหนเอาชนะแล้วนะฮะเพื่อนเราฆ่ามันแล้วโอเค ผมหามันไม่เจอนะ โอเค สุดยอดมากเลยเพื่อน วู้ โอเคครับทุกคนอันว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสักคลิปนี้ ไปละครับไปละบายถือว่าปิดฉากได้สวยนะชนะด้วยตอนนี้นะฮะ จำไปเลย